อ่ะ
อะ
อ้าว
ใครอ่ะ
อ้าว แขกไม่ได้รับเชิญ ใครอีกอะ
ใครครับ
ถ้าใครที่ ดูคลิปนี้แล้วเป็นคนในคลิปนี้2คนนี้นะครับช่วยมารายงานตัวใน YouTube ด้วยนะครับขอร้อง อ๋อไฮเยอก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZeroSakuraZ กับเกม Minecraft Skyblock One Block นะครับผมซึ่งในวันนี้เราก็ มาต่อกันที่ EP 2 นะจาก episode แรกที่เราเล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะซึ่งไอ้ผมก็เพิ่งรู
เยอะพอสมควรเลย
้นะว่าไอ้ตอนที่เรา achievement ที่มันขึ้นในตอน EP แรกนะที่มันขึ้นมาทั้งหมด1 ถึง 10 นะครับผมนะมันคือ achievement ของบล็อกไอ้ตรงนี้นะครับก็คือมันจะเป็นทั้งหมด10 biome นะครับก็เดาผิดจะเป็น10 biome นะใน Minecraft โลกเรามันมีทั้งหมด10 biome นะถ้าเดาไม่ผิดนะครับผมนะอันนี้แค่เดานะแต่ว่าตอนที่ผมรู้ก็คือมันขึ้นมาตั้ง10นะซึ่งอันนี้เราถึงไอ้ที่ Ocean Monument นะครับก็ไม่รู้ว่ามันคือ biome ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Ocean Monument แต่รู้แค่ว่าขุดมาเยอะมากนะจน มันกลายเป็น Ocean Monument นะครับก็จะมีว้า
อ๋อ
ซอมบี้เด็ก ให้อธิบายเรียบร้อยก่อนค่อยมาตี
ไบโอมที่ห้าพี่ไบโอมที่ห้าลีห้าเราเพิ่งมาครึ่งเดียวเอง
คนเดียวช่วยแผ่นเพลงออกให้หน่อยได้ไหม
เปลี่ยนเพลงเหรอ
ไม่มันดังแป๊บนึงให้อธิบายเรียบร้อยก่อน
ได้
โอเคขอบคุณมากนะครับผมก็ตามที่เห็นนะก็ตอนนี้มีต้นไม้ของ biome jungle มานะเนื่องจากว่าเราทุบไปแล้วไม่ได้ seed ของ biome jungle มานะซึ่งนั่นแหละครับมันคือ biome ทั้งหมดนะครับที่เราอาจจะเห็นในตอนต้นคลิปว่ามันมีทั้งหมด10อันอะ10ข้อที่มันขึ้นมานะนี่เป็น10 biome นะครับผมนะโอเคซึ่งตอนนี้เราถึง biome ที่มี Ocean Monument หรือ biome ใต้ทะเลนะครับผมนะจะมีพวกปะการังแล้วก็พวก guardian นะครับผมนะโผล่ขึ้นมาเมื่อเราขุดบล็อกพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็จะมีน้ำโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับผมเป็นต้นนะครับเป็นต้นอ่ะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ข้อมูลที่เราเล่นมันหลังไมค์มาค่อนข้างที่จะผ่านไปเยอะนะครับผมนะก็นั่นแหละฮะโอเคงั้นเราก็มาต่อกันเรา EP นี้เลยนะซึ่ง EP นี้เราจะไปทำอะไรกัน
พี่ครับ พี่ครับไม่ต้องแรปครับ
ฮะ
ไม่ต้องแรปครับ
<laughs> อธิบายไง ซึ่งตอนนี้ฟาร์มของเรา
ไม่ต้องรีบก็ได้ครับคลิปอีกยาว
นะมีมอนเกิดนะครับผมนะซึ่งก็ไม่ได้ขายมันเกิดหรอกนะตอนออกจากเกมไปมันก็ไม่มีตัวอะไรนะแต่พอหลังจากที่เข้าเกมมาเหมือนมัน generate ไว้นะมันเกิดขึ้นมานะครับผมนะ ก็สภาพอาจจะตรงนี้นะครับที่แรกไม่เป็นอย่างนี้ครับต้นคลิปใน EP แรกหลายคนก็อาจจะรู้นะครับว่าEP แรกมันไม่เป็นอย่างนี้ใช่ครับมันโดน creeper ระเบิดครับเนื่องจากว่าเราทุบบล็อกไอ้นั่นแหละนะครับผมแล้วมันสุ่ม creeper มานะครับซึ่งพวกผมก็กระจายกันเลยครับจะบอกยังไงก็ไม่รู้นะครับผม ไม่มีโล่อะ <laughs> ไม่มีโล่ นะครับผมโอเคซึ่งตรงนี้เราได้ลาวามานะครับจากการทุบบล็อกนั่นแหละนะครับก็ได้มาทำเป็น cobblestone นะครับผมนะก็คือ ที่ผลิตหินนั่นเองนะครับผมนะ
ตอนแดดออก
โอเค ก็จะได้ยินหลังจากนี้ก็จะได้ยินเสียงเพลงของคุณนิวเขานะเพราะว่าเขาได้ทำการใส่ แก้ไขไฟล์ของเพลงนะผมทำให้เขาสามารถฟังเพลงที่เขาต้องการได้นะเขาไปแก้ไขไฟล์เพลงนั่นเองเนี่ย ก็นะครับเราจะไม่ได้ยินนะแต่ว่าเขาจะได้ยินคนเดียวนะเพราะถ้าผมไปลงนะครับถ้าผมไปแก้ไขไฟล์เพลงแบบเขานะครับรับรองฮะลิขสิทธิ์แดกนะครับผมนะ <laughs> นะครับโอเคก็วันนี้เรามาลุยกันเลยนะเสียงเพลงเขาจะดังแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับฟาร์มแถวๆนี้กันนะเพราะว่า นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้นะครับเราได้ seed ต้นไม้ใหญ่มาแล้วนะครับที่จริงก็ได้มาต้นหนึ่งนะเรามาปลูกก็ได้มาเพิ่มมาอีก15ต้นนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะค่อยๆตัดขึ้นไปนะครับผมนะโอเค ดังถึงนี่เลยนะครับผมบอกตรงเพลงเขาดังถึงนี่
ล่างเหรออุตส่าห์ไว้ล่างสุดเลยเนี่ย
โอ้โหดังถึงนี่เลย
ได้มาล่างอะ ลองไปที่การตั้งค่าเสียงดูดิพี่
ไม่เป็นไร
เผื่ออันจะมีปรับลด
มันก็ไม่ได้หนวกหู แค่บอกว่ามันดังมาถึงนี่
ไม่เอาเพลงนี้ว่ะไม่ work ไม่เอา
อย่า ขอร้องนะอย่าเอาแผ่นเพลงสีดำใส่เชียว
ไอ้ผมมีนะเพลงสีดำอะ
แผ่นเพลง11อะยาวใส่เชียว
ของผมมันเป็นเพลงอันนี้
ถ้าใส่ปุ๊บบอกเลยครับได้ปิดเสียงเกมแน่
ทำไมล่ะพี่
ถ้าคนนี้ได้ยินเสียงจริงๆมันอะเสียงมันจะเป็นเสียงคนวิ่งหนีอะไรสักอย่าง
อ๋อมันเป็นแผ่นเสียงแตกแผ่นแตก
ใช่มันใส่ได้ฟังได้แต่ว่าขอร้องอย่าใส่
จ้ะ แล้วโอ้ยพี่เป็นคนขุดบนพี่ก็เป็นคนเจอนี่ไม่ใช่ผม
ฮะ
ผมขุดล่างไงพี่ขุดบนต่างกันอยู่
โอเค
ถ้าเอาบล็อกล้อมรอบนี่เสียงมันจะลดปะ
ไม่ลดมันอยู่งั้นแหละจะดังเหมือนเดิมนะเอาไว้งั้นแหละไม่เป็นไรหรอกเปิดไปไม่เป็นไร
หัวใจยังถือบาปมาหัน น่าจะรู้นะมั้งเพลงเนี่ยพี่อะ
หูฟังซ้ายขวาซ้ายขวาเอาจริงแยกหูไปข้างไหนมันก็ฟังเสียงตามหูที่มันฟังไปเลยอะฟังด้านขวาเสียงก็ดังแต่ด้านขวาฟังด้านซ้ายเสียงก็ดังแต่ด้านซ้าย สุดยอดเลย
อะไรครับเนี่ย
ก็หูฟังแยกเสียงไงแบบให้มันสมจริงแบบเราใช้หูซ้ายฟังอย่างสมมติเราปิดหูขวาแล้วเราฟังด้วยหูขวาอะไรเงี้ยแต่ปิดหูขวาแล้วเอาหูซ้ายฟังอ่ะ
ไม่เหมือนผมอะ ผม ซ้ายขวาแบบเหมือนกันหมดแต่อันนึงใส่เข้าไปอีกอันนึงทับอีกทีนึง
เยี่ยม
ไอเพลงนี้ไงพี่บทของหุ่นเชิดอะไรที่พี่เคยเปิดให้ผมฟังอะ
ไม่รู้โว้ยเป็นดนตรี <laughs> มันเป็นดนตรีของแผ่นเสียงไมค์ครับเว้ยไม่ได้กินหรอก
ไม่
โอเค episode นี้นะครับเราจะไม่เห็นคุณนิวทุบบล็อกตรงกลางไปสักระยะหนึ่งนะเพราะว่าผมให้เขาทุบ stone ให้นะเพราะว่าเราจะได้ขยายบริเวณแถวๆรอบๆข้างบนเกาะของเรานะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นโซนของต้นไม้อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้เราได้ ขวาน enchant efficiency V นะครับผมเป็นขวานขุดเร็วเลเวล4นะครับได้มาจากการขุดบล็อกนั่นแหละนะฮะในการขุดบล็อกหนึ่งครั้งในการขุดบล็อกมันจะมีโอกาสสุ่มกล่องมานะครับหนึ่งครั้งนะครับผมนะ ซึ่งบางกล่องก็สุ่มมาได้แบบแย่มาก ในส่วนของตรงนี้นะ
ดอกไม้ล้วน
<laughs> ในส่วนของตรงนี้เราแบบว่าอยากให้มอนมันเกิดแต่ว่าหญ้ามันไม่เป็นสีเขียวครับหญ้ามันไม่เกิดเนี่ยเป็นดินอยู่อย่างนี้ตลอดเลยยังไม่เกิดหญ้าสักทีอันนี้ก็รอมานานเหมือนกันนะยังไม่เกิด นะครับผมนะ ก็ได้แต่รอต่อไป โอเคเดี๋ยวอ้อมรั้วไปก่อน กันตก หลังไม้นี่ตกกันบ่อย
อยากได้ เอาจริงๆนะพี่ผมอยากได้แผ่นเพลงอีกแผ่นนึงอะเป็นเพลงที่อยากฟังมากแต่ ไม่มี
อ้าว แผ่นเพลงทั้งหมด10เท่าไหร่10 11หรือ12แผ่นนะ
12แผ่น ถ้าไม่รวมแผ่นแตกด้วยก็แค่11
แผ่นแตกขอร้องอย่าใส่เลย คนที่ไม่ได้ฟังเพลง Minecraft โดยตรงอ่ะคนที่ไม่ได้ฟังดนตรีของ Minecraft โดยตรงอ่ะอย่าใส่เลยแผ่นเพลง11อ่ะ ไอคนฟังแผ่นเพลง11โดยตรงนี่มันหลอน โอเค
มันไม่อยู่แผ่นนึงแหละไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันแผ่นไหน ลืม เธอจะไปว่าดาวช่วงได้จำจากเรา ลองไปบางช่วงแล้วกันกันที่จะสิทธิ์กิน
อ้าว ซอมบี้ทะเล
ไอ้พี่ในนี้มีเหล็กอยู่2ก้อนเด้อ
น้ำไม่ลงใช่ไหมเนี่ย วิธีการ
มันน่าจะมีวงอุดข้างล่าง
นี่ โผล่มาอีกแล้ว พังเรียบร้อยที่ขุด
ใช่อยู่ข้างล่างนะพี่ นะ
น้ำ
มันมีบล็อกอยู่มันเป็นบล็อกน้ำเนี่ยพี่ต้องลงไปข้างล่างเพื่อตักมันขึ้นมา
ลองไปขุด
หรือไม่ก็พี่ทำอย่างนี้เลยขุดด้านข้างเอาไว้ตักน้ำโดยเฉพาะ
เราจะต้องอยู่กับไอ้น้ำนี่อีกนานนะ <laughs> พอมันเรนดอมมาให้แล้ว
จนกว่ามันจะแรนดอมอันอื่นมาให้
คนนี้ขุดบล็อกออกหน่อยดิ โอ้ย เอาน้ำ
บล็อกไหนอะ
โอเคเรียบร้อยได้ละได้น้ำละ ก็วิธีแบบใครที่ไม่มีที่เทน้ำทิ้งนะครับก็ให้แนะนำครับไอ้นี่มานะครับไอ้ที่ผสมน้ำยาอย่างนี้นะครับผมนะเราสามารถเอาน้ำเข้าไปเทวันนี้ได้นะครับผมนะทำให้น้ำได้แบบ
เอา
นั่นแหละนะฮะ
เพลงจบแล้วอ่ะพี่
ก็มันก็ต้องจบเปล่ามันไม่ได้เปิด security ไว้ ถ้าคุณยังไม่เอา dropper ไอ้สร้าง hopper มายิงแผ่นเขาเครื่อง
โอ้
แต่ละเพลง
อันนี้พี่เคยเปิดให้ผมฟังแล้วผมก็เปิดให้พี่ฟัง เป็นจากเพลงที่เรื่องผมชอบที่สุด ในช่วงนี้
จอมยุทธผู้ถังซาน ไม่มีค่าโฆษณานะครับ
ไม่มีไม่มี
เออต้องขุดบล็อก
มันไม่ได้บอกขึ้นบนนี่พี่มัน drop ทะลุบล็อกไปเลยอ่ะมันไปอยู่ข้างบน บางทีมันก็ลงลาวาแล้วไป drop อยู่ข้างบน
เพลินๆกับเพลงเนี่ยต่อให้เป็นเพลงดนตรีของ Minecraft มันก็เพลินได้เหมือนกัน
อือฮึ ก็ปกติแล้วเพราะไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ
โอ้ยซอมบี้อีกอะ คราวนี้อะไรคราวนี้ปลาหมึก
เลี้ยงไว้ไม่ได้หรอกปลาหมึกอะ
ไม่ ทำไม
น่ารักออก
ทำไมน้ำมันเยอะจังล่ะเนี่ย
ไว้ ไว้กินได้ด้วย
โอ้คราวนี้โลมา
ฟังเสียงแล้วขาดการหายใจตาย
รู้ได้ไง
เสียงฟังก็รู้แล้วดังเอ๊ะเอ๊ะต่อเนื่องอะถ้าเป็นพี่มันไม่น่าจะต่อเนื่องขนาด
ขานี่เป็นเต่าเหรอโอ้
เราอยู่บนบกได้ปล่อยมันเถอะ
ปล่อยไม่ได้เพราะมันบางที่ขุด บางตรงเราขุด
เอาไว้กำพวกมอนพอดีแหละก็พูดง่ายๆคือมันโผล่มาก็ฆ่าทิ้งหมดอะไม่เก็บหรอก
มอนมันไม่มอนมันเกี่ยวอะไรกับเต่า
ก็มอนทุกตัวที่โผล่มาแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงมันก็โผล่มามันก็ฆ่าทิ้งหมดอะ
ที่จริงของข้างบนนี้ก็ drop เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ guardian อีกแล้ว ปล่อยมันโดดๆอยู่งั้นแล้วกันเพราะไม่อยากสะกิด guardian ตีมันแล้วเราเก็บ
เดี๋ยวต้องไปแก้ไฟล์มันที่หลังเพราะว่ามีเพลงแผ่นเพลงซ้ำอยู่อัน
อ้าว โอเค guardian หลุดออกมาแล้ว <laughs> แค่ guardian อยู่บนบกมันตามที่คำนวณไว้มันไม่น่าจะตีเรา โอเคมันตี มันยิงเลเซอร์ใส่เรา เพิ่งพูดไปยิงจก ไป
มันตีการเดียนอะ
อู้ตีแรงด้วยตีแรงด้วย
แล้วถ้าอยู่ในน้ำนี่ยิ่งแบบโอ้โหน่ากลัว
เอ้ยมันยิงเลเซอร์ทะลุได้บล็อกได้ด้วยเหรอเนี่ย ไปยังไม่มันคงไม่ไปหรอก ลงไป
เดี๋ยวผมใส่
โอเค <laughs> เจ็บ
เอามันลงมาไม่ดีนะพี่ผมขุดอยู่แต่มันมาฉีดใส่ผมขุดไม่ไปเลยนะ
มันตกโลกตายไปแล้ว
อะไร
เอ้ยมันคิดสั้นกระโดดลงโลกไปแล้วกระโดดลงพิภพไปแล้ว โอ้ยโลมาเอ้ย
ตาย
มันไม่ได้ขาดอากาศหายใจตายนะมันติด hitbox ตาย
ติดบล็อกตาย
เออน้ำเยอะจัง
แผ่นนี้เพลงเดียวกันจำได้
อืม อืม
เพลินๆไป
อืม
<laughs>
คือปะการัง ขุดช้า
ถ้าเจอแผ่นเพลงก็เอามาให้หน่อยนะพี่
นี่ขุดไปกี่แผ่นละอันนี้ขุดไปกี่รอบยังไม่โผล่อะไรขึ้นมาเลย
แผ่นเพลงมันอยู่ในกล่องนะ
ลาก่อน
เอาสัก4 ชั่วโมงแม่เนี้ย
โอ้โห
<laughs> แล้วเราไปเดนเลอร์เหลือประมาณ24 นาที
ก็เดี๋ยวไปโหลดไฟล์เพลง1 ชั่วโมงมาแล้วมายัดเขาแผ่น <laughs> ไม่ยัดเขาแผ่นเสียง
ทำได้พี่แต่ผมขี้เกียจรอนานเนี่ยก็เลยเอาแค่แบบเพียวๆพอ
<laughs> หยอกเอ้ยหนังสือชาร์จ เอ๊ะ หนังสือชาร์จ drop ด้วยแฮะ
ถ้าผมเอาไอ้หนังสือที่อ่านแล้วพิมพ์ตามที่มันบอกนี่จะเกิดอะไรขึ้นวะพี่
โอ้โห หนังสือ enchant โอเคเยี่ยมไปเลย ได้อะไร
เอนชาร์อะไร
importing ไงอะไรของอะไรไม่รู้ว่า importing import
ไม่รู้สิอิมพอร์ลิน
importing หรืออะไรนี่แหละ น่าจะอ่านอย่างนั้นนะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้ เอาฟ้าหมดอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะเหมือนบล็อกมึง drop ตามเพลงเนาะ มีเพลงมามันก็ drop ซะเร็วเลย เดี๋ยวว่าโลกมันเล่นเล่นเร็วก็ไม่รู้มันเริ่มเร็วขึ้นยังไงไม่รู้
ไม่น่าจะเร็วเปล่า
ไม่ได้มันเร็วกว่าปกตินะทุกทีแบบรอไปโดนขุดไอ้ อันนั้นอะ ลืมชื่อละแต่นี่แค่แบบโดนแป๊บเดียวโผล่โดนแป๊บเดียวโผล่
เออ เออ หืม
เป็นไรเหรอพี่
ปลาได้ยินปะแปะแปะเอ้ยกล่อง โอ้โหหนังสือ looting เหรอใช่ปะ รูท น่าใช่แหละ looting มั้งแล้วก็มี
อ่านไม่ออกอ่ะพี่
spawn กับ trident
เก็บไว้พี่
กับบล็อก อะไรสักอย่าง แล้วก็เหล็ก3ก้อน มาสำคัญทั้งหมดเลยนะเนี่ยขอย้ายเข้ากล่องแป๊บนึง เดี๋ยวตอนนี้เราคงจะได้ทำไอ้นั่นด้วย เพราะว่าตอนนี้เราได้กล่อง spawn มาแล้วเรียบร้อยนะ เป็นกล่อง spawn ของ skeleton เนี่ย skeleton เอาไว้ปั๊มนะครับเลยพวกเราเวงเราเรียวอะไรพวกนี้ อ่ะ คนนี้ <laughs> น้ำโดนปะน่ะ
โดน เกือบจมน้ำตายเนี่ย
ทำไมน้ำมันเยอะจังวะ จะเข้าสู่อันสุดท้ายแล้วเหรอ ก็จะเปลี่ยน
น่า
ไปเลเวลต่อไปแล้วเหรอ
ถ้าเปลี่ยนเวลไปประมาณใช้ pickaxe 3อันที่แค่เห็นประมาณ3-4อันพังก่อน
<laughs> มีเพชร
จากการที่ผมอันเนี้ยนะ
มีเพชรไม่ใช่เหรอ มีเพชรไม่ใช่เหรอ ได้เพชรมา
3อันอยู่กล่องล่าง1อันอยู่กล่องบน2อัน
โอ้ยปลานี่ก็ขวางยังเลย อ้าวคราวนี้ซอมบี้
ทอสหลุดอ่ะพี่
นี่เราจะมาทุบไปเรื่อยๆดีว่ามันจะเปลี่ยนให้ไหม เราทำให้บล็อกเป็นเราจะทำให้บล็อก evolution กัน
ทำไมเถาวัลย์ไม่ลงวะเนี่ย
มันไม่อยากเกิดแล้ว
ที่ท้องทำได้ หัวใจ
อ่ะจริงๆก็
ใส่
เริ่มอยากหนีไปจากทะเลแล้วแหละ ถ้าเจอน้ำแบบนี้พอเวลาจะเจอน้ำอ่ะไม่มีน้ำให้พอเวลามันจะจ้ากาเดียน โอ้พังเรียบร้อยที่ขุด เอ้ยดาบ ไม่ค่อยอยากตี guardian เพราะว่า guardian มันมี damage นะฮะมันสะท้อน damage
ใช้หินอย่างน้อยกี่กองอ่ะพี่
ขุดไว้แหละขุดไว้แล้วเอาหินมาวางแล้วขุดไปเรื่อยๆว่าเราจะได้สร้างอะไรเยอะอยู่
เอาสักกล่องนึงก่อนไหม
ได้
เดี๋ยวค่อยขุด
เดี๋ยวคนนี้จะไม่มีเวลามาขุดไอ้บล็อกพวกนี้แทนนะ <laughs> เดี๋ยวคนนี้จะมีเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวจะไปแต่ขุดแต่หิน
หนังสืออีกเล่มหนึ่ง เอาจริงนะมีหนังสือมาก็จริงอะแต่เรายังไม่มีแท่นตีบวกเลย
มีเหล็กนี่แต่ก็ไม่พอ
อ๋อโหหนังสือเล่มเดิม เหล็กเราต้องการเป็นบล็อกเลยอ่ะ3บล็อกกับอีก5ก้อนก็จะได้เป็น เอ็นวิวเอาไว้ตี
บล็อกหนึ่งใช้9อัน
ก็เยอะอยู่
3 9 18 3 3 27
ดวงตา ได้ดวงตาของไอ้ทะเลมาแล้ว
ใช่เปล่าวะ27ป่ะ
แต่ว่าโลกเราไม่มีน้ำนี่โลกเราไม่มีทะเลนี่เอามาทำไมเนี่ย
3
โอ้โห
เฮ้ยเผื่อใช่พี่
ฮะ
เผื่อมี
มันเอาไว้เราหายใจใต้ทะเล โลกเราไม่มีทะเล
เกาไว้ทำเองไงพี่
โอ้โห
อ่างน้ำใหญ่ๆอ่ะอ่างน้ำใหญ่ๆเอาปลาลง
เหนื่อยตายกว่าจะทำเสร็จ แอ่งน้ำ ขุดเพลินๆดีนะแต่พอเจอน้ำนี่ขุดไม่เพลินเลย นั่นไงว่า บล็อกปกติไม่เจอแล้วนะส่วนใหญ่จะเจอบล็อก guardian แล้วนะบล็อกไอ้ปกติมันหายไปไหนหมดแล้ว
มันมีอยู่อันนึงอ่ะที่ผมอยากได้แผ่นนึงมากเลยแต่ยังไม่โผล่เลย
ในไอ้มันโผล่ของรถไฟยังนะ
ยังพี่
เหมืองรถไฟยังไม่โผล่ใช่ไหม
น่าจะยังมันโผล่แค่พวกของใต้ดินก่อน
อ่ะ เมื่อกี้เราตีอะไรตาย ซาลามันเดอร์ ปลาถอยไปโอ้ แตกแล้ว
เพลงจบซะแล้ว เพลงจบแล้ว
เอาพี่มาเปิดฟังไม่ใช่ให้เปิดง่วงนะเปิดให้มี กำลังใจในการทำไอ้ขุดบล็อกไปไม่ใช่ว่าเพลงมาเปิดแล้วตัวเองง่วง อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
ใครอ่ะ
ไข่ แล้วมันเกิดแล้วประเด็นคือมันดูดเราเข้ามาข้างในเนี่ยมันดูดเราเข้ามาข้างในบล็อกที่เราวันนี้อยู่ด้วย ไข่ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไข่ด้วย จู่ๆบุกเข้ามาในเซิร์ฟ
ชื่อไม่คุ้นด้วย
ไม่เคยเจอหน้าด้วยแหละ อยู่ดีเข้ามาอย่างนี้มัน
อืม
ไม่สมเหตุสมผลเราซะเลยช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก ราคาก็ตายเราก็ ไม่ผิดฮะ เรา
ก็เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
เวลาคนเกิดใหม่ไปทำการดูดไอหัวห้องไปอยู่ตรงจุดที่บล็อกนี้มันเกิด มันก็ดึงเข้าเราเข้าไปด้วย
มัน เอ้าคุณยุ่งกับเพลงผมทำไมครับ
เอ๊ะไม่ได้เปิดให้ทุบอะไรได้ไม่ใช่ไม่ได้ปรับให้ ทำอะไรได้เลยไม่ใช่เหรอ
ก็เพลงผมหลุดแล้วเนี่ยพี่
คุณนิวถามดิใครครับ เป็นใครครับมายุ่งอะไรกับแมป มายุ่งอะไรกับแมป มายุ่งอะไรกับคลิปเรา มายุ่งอะไรกับการทำคลิปของเรา
เอาต้องคอควายดีไม่ใช่ดอเด็ก
ถอย ยังยัง ยัง ยัง นับ3 ถึง 1ถอย ถอยแล้วนะ เป็น
แล้วเพลงผมหายไปด้วยพี่
ก็โดนทุบไปนี่ไปตรงไหน
ก็มันอยู่กับเขาอะ
ใครก็ไม่รู้อยู่ดีก็เข้ามา ปรับให้เราหน่อย
แล้วมึงมาทุบเพลงกูเนี่ยนะ
บอกเขาหน่อยว่าทำคลิปอยู่บอกเขาหน่อยช่วยบอกให้ที เราช่วยไหมโอ้ยไม่ช่วยไม่ต้องการทำคลิปกันอยู่2คน
ควายกูจะเอาแผ่น อืม ขอแผ่นคืนด้วยครับ
เราทำอะไรไม่ได้ ชิ ทำได้ก็แปลกละ ไอ้ปลาอย่ามาโดดตรงนี้
ขอแผ่นคืนด้วยครับก่อนที่ผมจะเอาคุณไปเป็นอาหารปลาครับ
<laughs> ครับชื่อ
ม้าอยู่ไหนวะพี่
เอ้ยชิบโอ้ ตกใจหมด บอกชื่อช่องพี่เขาหน่อยดิซีโร่ซากุระเนี่ย หรือไม่บ้าง
เตือนแล้วนะ นับ1 ถึง 3
ขี่ <laughs> เต่าออกไปลูก
ขอแผ่นคืนครับ
เดี๋ยวไปดู ไม่ต้องบอกเดี๋ยวไปดูแค่อยากรู้มาได้ยังไงเนี่ย
ขอแผ่นคืนครับ เนี่ยขอคืนครับ
เคยแอดกันด้วยเหรอ
คนดูเก่าพี่เปล่า
ไม่รู้อะ
ฆ่าทิ้งได้ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> ทำ พังอีกหนึ่ง
อย่าไปโดนกระบองเพชรของมันหาย โอ้ไม่รู้เรื่องซะเลย
แขกไม่ได้รับเชิญงั้นหรือ
แขกพี่อะไม่ใช่แขกผมแน่
ตกโลกไต เยี่ยมจริงๆ เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดมาในคลิปนี้ซะนั้น
แขกไม่รับเชิญกรุณากลับด้วยครับ ทำนองเนี้ยเหรอ
ช่วยกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเจ้า
ต้องมาเปิดใหม่เลย ไม่ค่อยชอบเลยแบบเนี้ย นึกจะเข้าก็เข้ากันนะ
ใครจะไปชอบนะขนาดพี่ไม่รู้เลยอยู่ดีก็เข้ามา
ถ้าเป็นคนรู้จักก็พออันนี้อยู่ได้อยู่แต่นี่ไม่รู้จักเลย
<laughs> ไม่รู้จักจริงแหละขนาดพี่ไม่รู้เลยว่าใคร
แล้วน่าจะเพิ่งโหลดมาด้วยมั้ง
ไม่แน่ใจ
เพิ่งกลับมาเล่นด้วยซ้ำมั้ง อวตารไอ้ skin ยังเป็นสตีฟอยู่เลย
ไม่เป็น skin อันนั้นนะ skin ไอ้ลูกบิด
ผมเห็นเป็นสตีฟ
เอ้ยเจอเพชรด้วยแฮะ ทำให้คุณเหล็กแป๊บ
ดวงตาเรามองเห็นไม่เหมือนกันวะพี่
<laughs> skin bug คิดอะไรมาก
ขนาดเขาพิมพ์อะไรผมยังไม่เห็นเลย
โอเคได้เพชรมาแล้ว
จริงนะเขาพิมพ์อะไรผมยังไม่เห็นเลยพี่เอ้ย
นี่เราขุดไปนานแล้วยังไม่เข้าสู่การ อัพไอ้นั่นเลย อุ้ยอุ้ยโลมาตีแล้วโลมาตีด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
หลาย pickaxe อยู่แล้ว
<laughs> หลาย pickaxe อยู่แล้ว โอเค ฮู้
Evolution
ดูที่ว่าจะได้เป็นอะไร โห Nether เฮ้อ Nether คนเดียว
ปโทนรกนรกไม่ต้องจำเป็นแล้วเนี่ย
เข้าสู่โซนของนรกแล้วเรียบร้อย
เพราะมีนรกให้แล้วอะ
โอเค ในใช่ไหมคนดิโอเคเข้าสู่โซนนรกอันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับการที่เรามาขุด ไอ้นั่น ocean นะครับของเรามาขุดของ ocean นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะกับแขกที่ไม่รับเชิญจากไหนก็ไม่รู้นะที่เข้ามานะครับค่าดูคลิปนี้ไปรายงานตัวด้วยนะครับ รายงานตัวในช่องด้วยนะครับว่าเป็นใครนะฮะ นะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเรา ใครอีกอ่ะ
ใครอีก
เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะสร้างบ้านกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนแล้วกันครับวันนี้สวัสดีวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย อันนี้ไม่ได้เตรียมมานะครับไม่ได้เตรียมใครมาด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้จักจริงๆนะครับถ้าใครที่
ใครครับ
ดูคลิปนี้แล้วเป็นคนในคลิปนี้2คนนี้นะครับช่วยมารายงานตัวใน YouTube ด้วยนะครับขอร้อง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็